จักรวาลเก ตุง วันดามิโรปิตมันดา
สิ่งที่ค้นพบที่บ้านตะไคร้ตำบลสายนาวังนะครับเขาเรียกว่าหลักเสมานะครับเป็นหลักเสมาหลายเหลี่ยมบางท่านอาจจะมองว่าเป็นแปดเหลี่ยมนะครับเป็นหลักเสมาสมัยทวารวดีนะครับถ้ากำหนดอายุโดยการเปรียบเทียบรูปร่างรูปแบบก็จะอยู่ประมาณสักประมาณ 1,200 ปีมาแล้วครับ หลักนี้ทำจากหินครับหินทรายร่องรอยทวารวดีในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีค่อนข้างหนาแน่นนะครับอย่างใกล้เคียงเนี่ยนอกจากที่อำเภอนาคูนี้นะครับก็ยังจะมี อำเภอใกล้ๆก็คือเขาวงแล้วก็กุชินารายนะครับเราจะพบร่องรอยของกลุ่มใบเสมาเนี่ยกระจายอยู่ตาม3อำเภอเนี่ยแล้วก็ลงไปจนถึงอำเภอเมืองนะครับ ฉะนั้นกาฬสินธุ์จึงเป็นจังหวัดที่มีร่องรอยของทวารวดีค่อนข้างเยอะมีหลายหลักเช่นที่เก็บรักษาไว้ที่วัดโพคำในตัวหมู่บ้านก็มีอยู่หลายชิ้นนะครับแล้วก็ที่พักสงฆ์นี่ก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับในอดีตน่าจะมีหลายหลักแต่ปัจจุบันเนี่ยพบเพียง2หลักครับโดยการศึกษาที่ผ่านมาของงานโบราณคดีนะครับหลักเสมาเหล่านี้ก็มีหลายหน้าที่นะครับหน้าที่หนึ่งที่สำคัญก็คือการปักแสดงแนวเขตนะครับหรือจุดหรือเป็นหมุดหมายของพื้นที่นะครับ แล้วก็อาจจะแสดงว่าพื้นที่นั้นมีความสำคัญของชุมชนก็ได้ หลักเสมาที่พบที่กุดตะไคร้เนี่ยนะครับทางกรมศิลปากรก็เห็นความตั้งใจของทางชุมชนนะครับที่จะร่วมอนุรักษ์แล้วก็กรมศิลปากรก็โดยนโยบายของท่านอธิบดีก็ยินดีที่จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับก็จะให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสายนาวังขออนุญาตเก็บรักษาไว้ตามระเบียบขั้นตอนของกรมศิลปากรครับกรมศิลปากรยินดีที่จะให้เก็บรักษาไว้ในท้องถิ่นครับ
ก็ที่ได้ไปเสมาเนาะก็ที่เราเห็นแต่ก่อนชุมชนก็เห็นอยู่ครับ
ชิ้นส่วนที่เราขุด
เห็นมัน กองไว้อยู่แต่เรามันก็ไม่ได้สนเจอนะครับ
เอา วัตถุโบราณ มาตรงนี้ ท่านนายอำเภอจะนำแล้ว
พ่อแม่ก็เห็นเฮาก็เห็นนะครับแต่ก็มันมีทั้ง
5 ชิ้นนะ ประกอบไปด้วย ไหที่มีความสมบูรณ์ด้วยนะ
เป็นสี่เหลี่ยม นะครับเป็นสี่เหลี่ยมก็มีครับสี่เหลี่ยมนี่เป็นหิน
ที่ ผู้คนลูกหลานเราได้เอาไป
อีตัวใหญ่ๆนะมันจะเป็น
มารวมไว้ที่แห่งนี้นะ
สีวลึงบักแบน
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าใครที่เห็นว่าอยู่ตรงไหนที่บ้านของเรานะ
แบนนะครับเพราะว่าแบนนะครับผู้ไทยว่า แบนแต่ว่าภาษากลางว่าสีวลึงครับ มันใหญ่นะครับประมาณ 3เมตรนะครับโอบแทบไม่หุ้มนะครับ
ถ้าจะเอามาเป็น แหล่งศึกษาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะ
จากนั้นก็ไทยขอนแก่นเขาเลยเอาไปนะครับเอาไปแต่ซุ่มเฮาซุ่มโซนเฮาก็ไม่ได้คัดขวางไปแล้วครับไม่ได้สนเจอว่ามันเป็นของมีค่าเพอนะครับก็ปล่อยไปธรรมดามัน
ให้ลูกหลาน ได้ศึกษาคนไปได้มาศึกษานะ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็น
นะครับ
สิริมงคลแก่
หลังจากนั้นก็
เราทุกคน
มีผู้ ร่างทรงผู้นึงแหละครับเขา
เราทุกคนเนี่ยเคย
เกิดเป็นเฮาทรง
ร่วม
ว่าต้องการแล้วเฮาไปอยู่บ้านอยู่เมืองนะครับที่หินนะครับ
เป็นบุพการีชนกันมาก่อนนะกับพระการีชนของเรา
ก็เลยพาเดี๋ยวมาแห่เอาไป
ก็คือบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะ
ไว้อยู่ที่วัดบ้านกุตะไกนะครับ เอาวัดกุตะไก
วันนี้เราได้ทุกคน
จากนั้นก็ร่างทรงนั้นก็
ที่เป็นพ่อบ้านพ่อเมือง
ดีไปนะครับ จากนั้นเห็นคนว่ามีแสงนะครับมีแสงออกจากโนนทางแบนเฮาไปอยู่บนปูตา
เมื่อสักครู่นี้ที่ประกอบพิธีนานประธาน ก็ได้ยินจากปากท่านโดยตรงแล้วท่าน
ดอนปูตาแล้วก็ไปอยู่ คูเมือง
หวันหรือว่านิมิตนะนิมิตเห็น
บ้านชุบป้อยนี่ครับหนองสะพังนี่ นั่นครับคนก็เห็นเป็นแสง
ผู้คนหลากหลายนะ
ลำล่างหลายคนก็พบพอว่าเป็น
มาล้อมที่บ้านท่านมา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เขาก็ไม่ได้ขุดค้นจากเธอครับ
อาบ้านท่าน ท่านอำเภอ
ต่อมาจึงได้เจ้าของหน้าเขา
จะพูดอะไรก็ไม่พูดจะ
มีเฮย ยอมขุดขึ้นมานะครับ
เชิญอะไร
เพราะว่ามันมีผลต่อเขา
ว่าอยากเชิญเหรอ
นะครับทำให้เขาเกิด
ก็
ครอบครัวเขาไม่อยู่เย็นเป็นสุข
เป็นปริศนานะ
นะครับเขา ก็กลัวตรงนั้น
ที่เรา
ชาวบ้านเองก็ย่านกลัว
ความ นะ
เกิดว่ามีใครปวดหัวปวดท้องต้องเอามาเซ่นไหว้
หมาย นาคตรีท่านนี้เนี่ยท่านเคยเป็นพ่อเมือง
มีของมาแก้นะครับมีไก่ หมูเห็ดเป็ดไก่กระทง
สายนาวังหรือสังพระทองมาก่อนญาติโยมนะ
มาอยู่ที่นั่นนะครับ นั่นคือความกลัวของชาวบ้านนะครับ